อาจารย์อาจารย์แป๊บนึงแป๊บนึง
หนูเดินเน่าไปเมื่อกี้หนูเหนื่อยเลย
เออ โอ้โหเป็น
โอ้ย
หัวหน้าเป็นสาวเป็นแซ่เป็นหน้าเด้าท่านั้นเลย
นั่นน่ะสิคะ
เออ
เขินเลยนะเนี่ย
เขินนะ
ใช่อ่ะปกติหนูเป็นคนเรียบร้อยมากนะ
ใช่
เจอแบบนี้ไปหนูโอ๊ยตายแล้ว เขินเลย
เดี๋ยว
ค่ะ
เวทีนู้นยิ่งกว่านี้อีก
เอาเหรอ
มีเด้าข้างตู้ เวทีนี้เวทีนี้เวทีอะมอนิเตอร์
อ่า
นะนะครับนี่ก็เป็นเรื่องว่าน้ำจิ้มเนาะ
ค่ะ
ยังสนุกกันเยอะนะครับกับหัวหน้าทีมงานนะครับน้องเพลงขวัญอ่ะแนะนำตัว
จ้ะ
สักนิดหนึ่ง
สวัสดีค่ะเพลงขวัญพันธุรัตน์นะคะเจ้าของผลงานเพลงเพลงรักบ้านทุ่งจากค่ายพันธุรัตน์เรคคอร์ดค่ะ
ครับผมอ่าเป็นนางเอกด้วย
ค่ะ
นางเอกเขาเรียกว่ายุคต้นๆเนาะก่อนที่จะมีอ่าพี่มิ้นกับพี่ส้มนะครับคนนี้ก็เป็นนางเอกนะในในเรื่องในสองปีแล้วนะปีแล้ว
ใช่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะสองปีแล้ว
อ่าปีหนึ่งปีที่แล้วน่ารักกว่านี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ปีนี้เอ้ยพูดผิดหรือเปล่าเออก้าวพูดผิด
ค่ะ ค่ะ
ปีที่แล้วจะไม่น่ารักนะครับปีนี้น่ารักกว่านะอ่าตอนนี้บอกอายุไปสักนิดหนึ่ง
อายุหนูใช่ไหมอายุหนูสิบเจ็ดอ่ะ
อ่า
อยากเล่นอยากเล่น
นี่นะครับบอก
เดี๋ยวเขากลัว
อ่าก็บอกว่าทุกคนอย่ากลัวนะครับแค่คิดก็ผิดหวังนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้คุณแม่มาถ่ายเอง
ใช่ค่ะ
นะครับคุณแม่มาถ่ายวิดีโอคนนี้เป็นคนเก็บภาพตลอดนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่คลาดสายตาเนาะเออขนาดไปหาที่ใต้ระดับเข้าห้องน้ำไปยืนนั่งเฝ้า
เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงนะนะครับแล้วก็ได้รับความเมตตาจากเจ้านายเนาะนะครับเป็นคุณพ่อคนที่สองนะครับของน้องเพลงขวัญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดรเนตก็สร้างเนาะตอนนี้น้องเพลงขวัญตอนนี้ใน YouTube นี่โอ้โหแน่นเลยคนติดตามมันเยอะนะครับแล้วก็เพลง
ค่ะ
วันนี้ร้องให้ฟังไหมเพลงรักบ้านทุ่ง
วันนี้ไม่ได้ร้องค่ะใช่
ไม่ได้ร้องเหรอ ร้องสักท่อนแล้วกัน
สักท่อนด้วย
อ่าสักท่อนหนึ่งแล้วเขาจะได้รู้ว่าจะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วเพลงรักบ้านทุ่งภาคสอง
อ่า ได้ค่ะ
อ่าขอท่อนหนึ่งท่อนเดียวนะครับสดๆนะฮะ
เพลงรักบ้านทุ่งจากคุ้ง ฟังคลองดังก้องแววมา เมื่อยามฟ้าฟ้า อรุณแสงส่อง สีทองทาบทา พื้นนาหน้ามองข้าวเหลืองเรืองรองเต็มท้องกลางทุ่ง
พอแล้วพอแล้ว ให้เขาไปชมในภาพยนตร์แล้วกันนะครับเข้าวันที่สิบเจ็ดนี้นะฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ทุกโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์นะครับตอนนี้ได้คิวมาแล้วนะครับขอบคุณเพชรนาคาภาพยนตร์เนาะที่สร้างศิลปินทุกคนนะมีมีผมคนเดียวที่ไม่ได้เล่นเรื่องนี้
อ่า ค่ะ อ่า
นะครับเดี๋ยวผมเล่นเรื่องหน้า
อ๋อ มีเรื่องหน้าด้วย
<laughs> แต่ เรื่องหน้าเพลงรักผีบอกนะฮะตอนนี้กำลังจะถ่ายแล้วนะครับอ่ะตอนนี้สนุกสนานกันต่อเนาะอยากฟังเพลงอะไรขอมาแล้วกันนะฮะ
อ๋อ ค่ะ แนะนำได้แนะนำได้เพลงละร้อยนะเพลงละร้อย
ครับผมอ่ะ ฮะ
หยอกเล่นหยอกเล่น
อะไรเพลงละร้อย
แนะนำเพลงได้ไงเพลงละร้อย
โอ้ยน้อยไป
เออน้อยไปด้วย
ที่นี่เมื่อคืนผมร้องแค่สองเพลงเอง
เท่าไหร่อ่ะ
สี่ร้อยห้าร้อยให้อาจารย์นักตีมา ถ้าเรื่องจริงคนที่นี่ใจดี
โอ้ยยี่สิบหนูก็ดีใจแล้วตอนนี้
เอางี้ดีกว่าเก้าอี้เนี่ยทำบุญการกุศลเข้ากับวัดนะฮะ
<laughs> ค่ะ
นะครับยี่สิบบาทนะครับใครไปนั่งชมก็ยี่สิบบาทมาลัยเท่าไหร่จ้าวันนี้
จ้า
สิบบาทยี่สิบบาท เออมามาลัยเขาไม่สื่อสารเราเลยอ่ะเอาเป็นว่าเก้าอี้ก่อนแล้วกันนะครับมาลัยใครจะให้ศิลปินก็ไอ้นั่นอ่าไปสอบถามกันอ้าวฟังเพลงกันต่อสนุกกันต่อจ้ะอีกสักครู่พบกับ
ยี่สิบ ค่ะ
นกโบซุปเปอร์วาเลนไทน์นะ
จ้า เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณแดนเซอร์น้อยด้วยนะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย จะได้บ่ตอนที่เฮาเป็นหมู่กันตอนน้อยๆไอ้มักส่วนน้องไปนั่งมากระดกเป็นประจำให้แต่ว่าเอามีเวลาไอ้กระสวนน้องไปนำตั้งแต่เช้าจนหัวค่ำจะเหงื่อไหลไข่ย้อน ไฟสิคิดว่ามือนี้สิได้มาเป็นแฟนกันว่าไปแล้วกะตั้งดนกะตั้งนานมาแล้วในที่แต่เฮาสองคนนั้นบ่ได้สวนกันไปออกไปนั่งมากระดกคือตอนเป็นเด็กน้อย น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนั่ง เดินยังดังเดินยังเดินเดินยังเดินเดินยังเดินยังเดินยังดังเดินยังเดินเดินยังเดินเดินยังเดินยังเดินยังดังอายุถึงและน้องอยู่ตาราง เล่นกันลุกเล่นกันลุกเล่นกันนั่ง ไอ้เด้งเด้อน้องเด้งเด้อเฮาเด้งดัง มันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมันทางมันทางมันทาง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 ตอนเฮาเดินยังดัง ก็ยังม่วนอยู่คือเก่าคือตอนเฮาเป็นเด็กน้อยที่ได้กลับมาสำหอยบรรยากาศของความหักบ่มีแนวสิมาเฮ็ดให้หักเฮาเสียหลักหันว่าเฮาหูจักหากันคือมือเก่า น้องสิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนั่ง เดินยังดังเดินยังเดินเดินยังเดินเดินยังเดินยังเดินยังดังเดินยังเดินเดินยังเดินเดินยังเดินยังเดินยังดังอายุถึงแล้วน้องอยู่ตลาด เพลงกันลุกเพลงกันลุกเพลงกันนั่ง ไอ้เด้งเด้อน้องเด้งเด้อเฮาเด้งดัง มันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมันทางมันทางมันทาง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  ตอนเธอเดินยังดัง เฮ้ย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  เชิญร่วมสนุกหน้าเวทีกันได้นะ เฮ้ยเฮ้ย น้องสิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนั่ง เดินยังดังเดินยังเดินเดินยังเดินเดินยังเดินยังเดินยังดังเดินยังเดินเดินยังเดินเดินยังเดินยังเดินยังดังอายุถึงแล้วน้องอยู่ตลาด เพลงกันลุกเพลงกันลุกเพลงกันนั่ง ไอ้เด้งเด้อน้องเด้งเด้อเฮาเด้งดัง มันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมัน มัน มันทาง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 เดินยังดังเดินยังเดินเดินยังเดินเดินยังเดินยังเดินยังดังเดินยังเดินเดินยังเดินเดินยังเดินยังเดินยังดังอายุถึงแล้วน้องอยู่ตลาด เพลงกันลุกเพลงกันลุกเพลงกันดัง ไอ้เด้งเด้อน้องเด้งเด้อเฮาเด้งดัง มันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมัน มัน มันทาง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 ตอนเฮาเดินยังดัง เฮ้ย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 